เลี้ยงไก่พันธุ์ไข่แบบอารมณ์ดี และเป็ดก็อยู่ด้วยกันนะครับ เลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ ไก่บ้าน ไก่พันธุ์ไข่อยู่ร่วมกัน ไข่ ทั้งตัวผู้ตัวเมีย มันก็อารมณ์ดี เลี้ยงง่าย อาหารก็ไม่ยากครับ ตอนหน้านี้หน้ามะม่วง หน้ามะม่วงก็หาหยวกกล้วยมาให้มันกิน สมอาหารนิดหน่อย ไก่อารมณ์ดี ก็เดินไปเดินมา ในเวลาก็ไปไข่ เป็ดเทศก็ เลี้ยงไว้กินไข่ ตัวผู้สวยไหมครับ ตัวผู้ พอออกไปจากไก่พันธุ์ไข่นั่นน่ะ ไอ้ต้งนะ ไอ้ต้งนะ ต้งออกมาจากไก่พันธุ์ไข่นั่นน่ะ ไก่ผสม ไข่แล้วก็ให้มันมาไข่ ไข่แล้วเราก็มาเก็บเอาไปทอด ไข่สวยครับ ไข่สวย ไข่สวย พอได้กินครับ อยู่แบบพอได้อยู่ได้กิน ไม่ต้องซื้อ ไข่วันละเท่านี้ละครับ